บางทีมันก็ขึ้นเครื่องหมายอัศเจรีย์ใช่ไหม แต่พอกดเข้าไปก็ repair ไม่ได้ ไม่มีขึ้นให้ ก็ ฟันธงว่าไม่ต้อง repair <laughs> แต่ก็ไม่เคยนะ ตั้งแต่ใช้เกราะนี้แบบว่า ไม่เคยที่จะแบบไป ไปบู๊แบบซะจนแบบ ตัวเองแบบนะช้ำเลือดช้ำหนองมากมาย โถ่ไม่มีอะไรปลดล็อกเลยเด้อ ก็อ่ะ อันนี้แหละ โทษทีไม่ได้ซื้ออะไรนาย <laughs> อะไรอีกดี อะไรอีกดี ใช้บริการหมอไหม ไม่เอาอ่ะ แต่ร้านหมอแบบว่าไม่ต้องเปิดก็มีอยู่ตรงนู้นอ่ะ ตรงไหนเอ่ย ร้านหมอแบบไม่ต้องเปิด <laughs> ที่จริงก็อย่างที่ว่าครับท่านขอชมตัวเองนิดนึง เพราะว่า <laughs> ตอนแรกๆก็เหมือนกับคนอื่นๆที่แบบตรงนั้นน่ะ ตรงที่แบบชุลมุนกันแล้วต้องแบบว่า นะช่วยผู้คนไม่ให้โดนฆ่าเกินสี่สิบใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ ต้องให้ผู้คนแบบเหลือรอด เออ เหลือรอด เหลือรอดเกินสี่สิบ ก็พลาดเหมือนกันครับท่าน ตีตีแบบพยายามพยายามตีแบบ ให้ได้เยอะที่สุด แต่มันก็ไม่ทัน ก็มันก็จนแบบ โอ๊ย ทำไงถึงจะทำให้สำเร็จได้อะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราก็ฆ่าแบบนะ แล้วมันวุ่นวายไง แต่นี่ก็นะ ก็มารู้ครับท่านว่า เออ มันตอนระหว่างชุลมุนอ่ะ มันก็มี นะ มีสัญ มี เขาเรียกว่าอะไร มีสัญญาณ ขึ้นมาว่าคอ assassin ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เฮ้อ เออ นะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ ก็เลยรีใหม่ บางทีนะ ก็รีใหม่ ลองทำแบบโดยเรียก assassin ดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เฉย <laughs> เออ ก็คือแบบ เราแบบคนเดียววิ่งไล่ตีมันทั้งหมดก็ไม่ไหวใช่ไหม กระจุยกระจายกันไอ้พวกนั้นแบบ ประมาณว่าอยู่หลายๆที่อะไรเงี้ย ก็เลยเรียก assassin มาช่วยฆ่าบ้าง เออ มันได้ผลด้วยอะ สุกยอกอัปปะอะ <laughs> โอ้ ทุกคนไอ้เลเวลถึง สิบสี่กันแล้วอ่ะ ไอหมอนี่เกือบละ เกือบสิบห้าแล้ว ก็ยามานกันนะ แต่สองคนนี้ยังครับท่าน เดี๋ยวต้องขยันส่งนิดนึง <coughs> ก็ยังเห็น ยังเห็นอะไรล่ะ <laughs> ก็อย่างที่เห็น อ่าฮะ ก็เหลืออีกนะ อีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย สองพัน นะฮะ สองพัน เอ็กซ์ พี ประมาณนั้น สองพัน กว่า ก็จะเต็มหลอดใช่ไหม สีแดงปุ๊บ แต่อันนั้นก็ยังไม่เป็นอาจารย์ เธอต้องทำ mission รอบสองกับท่าน อันนี้นะฮะ Master เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Master Assassin อ่า ก็นี่นะครับ เห็นไหมว่า training นะครับ Become Master Assassin นะครับ ก็ประมาณว่าต้องทำไม่ถึงเลเวลสิบห้านะ แล้วแบบ แล้วก็ he will นะ แล้วก็นั่นแหละ <laughs> ก็จะเป็นเจ้าของเดนนะ แล้วก็จะแบบสามารถแบบปกป้องเดนจากการแบบ ตกไปอยู่ในมือของเทมเพลอร์ ว่าไปกับประมาณนั้น เขาสามารถจะดูแลเดนได้ด้วยตัวของเขาเอง ก็มันเป็นแค่กลยุทธ์หนึ่งเท่านั้น โอ้ไม่เอาอะ พวกนี้ต้องเอาแบบ mission หนักๆด้วยครับเด้อ mission แบบ ห้าพัน เอ็กซ์ พี อื้อหือ เอือก <laughs> mission ห้าพัน เอ็กซ์ พี ไม่มี อันนั้นเอ้ย ไม่ใช่นี้ อันนี้ เออ ให้ น้องใหม่ทั้งหลายได้ไปจัดการ อันนี้ดีกว่าไม่ใช่หนูจ๋าทั้งหลาย ไป เอาเลเวลเจ็ดกับเลเวลหกไปสลับกันนะ ได้คนละสองร้อยนะจ๊ะ สองร้อยฟ้า อ่า อันนี้ เฮ้ย เอ็กซ์ พี น้อย ทุเล็กได้ใจอ่ะนะ อันนี้ไง เย้ย เอา <laughs> อันเดิมเฉย โอเค จริงๆไอ้เคล็ด เคล็ดลับ แต่ว่า อ่ะ จุดสำคัญในการ ส่งลูกๆไปทำ mission ยึด ยึดเขตต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาก <laughs> แค่ดู เอ็กซ์ พี แล้วก็นะ success เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ครับท่านเห็นไหม เอ็ก พี ห้าพันสองกว่าเกือบห้าเกือบห้าพันสาม ก็ต้องการผลหน้าไม้เราก็มีพอดีเลย <laughs> แล้วคิดดูสิ <laughs> แบ่งกันก็ได้คนละสองพันหก ก็อย่างน้อยหมอนี่นะก็จะได้ ได้เทียบ เทียบเคียงนะ ขั้นของอาจารย์เรียบร้อย เขาเรียกว่าอะไรขึ้นแท่นรอขึ้นแท่นเออ อันนี้ใครจะไปทำมั่งเอ่ย <coughs> ท่านอาจารย์ครับ ท่านไปทำ แล้วก็พ่วง เอ่อพ่วงใครดี อ่ะ โอ้ยไม่ไหว เอาใหม่ อืม พ่วงหมอนี่เหรอ หมอนี่ดีไหม ก็คนที่จะใกล้จะเป็น ใกล้จะได้เป็น assassin เอ้ย master ก็เท่มากมายคือแบบว่า ถ้าสมมุติว่า assassin สี่ร้อยเหรอ assassin คนนั้นแบบนะเก่งอะไรอย่างงี้ มีเลเวลสูง ใช่ไหม การต่อสู้ก็จะรวดเร็วขึ้น แล้วก็ ว่องไว แล้วก็ไม่เสี่ยงตาย แบบเรียกปุ๊บก็วิ่แล้วก็แบบตับฉับสับสับ สืบเรียบร้อย <laughs> คนนั้นก็เดทสมองเทงกันหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็นะครับท่านอย่างที่บอกทีเดียวว่า ความสำคัญของ assassin อันนี้ไม่มีพลมีดสักคนอีกแล้ว ไม่ใช่แค่เอามา ใช้งานนะช่วยเราเท่านั้น แต่ยังแบบหาเงินให้เรานะแล้วก็ คุมพื้นที่รักษาความสงบอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เกราะเราด้วยนะสุดยอดไอ้ยามาน <coughs> เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะยามาน ยามาแล้วนี่ชื่ออะไรเอ่ย นั่นแหละ <laughs> ก็นายให้พลาดเด้อครับเด้อ ก็อาจจะช้านิดนึงครับท่านขออภัย เจอเลยหนึ่งคนหนึ่งหน่วย เอ๊ะ ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ ตุ้ยแปดสิบเก้า เอ็กซ์ พี แล้วเหลือเลเวลสิบสองอ่ะ เหลือคนเลเวลสิบสองไว้หนึ่งคนอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย สักอย่างดิ เอาแบบให้สมน้ำสมเนื้อ นี่ทำแล้วอ่ะ มีคนไปทำแล้วอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับท่าน เนี่ยเหลือแต่เนี่ย รีเคลม รีเคลม อะไรสักอย่าง <laughs> อู้ อันนี้แหลมอ่ะ นี่ไง นี่ไง แจ๋วโห อืม ก็ไม่เลวครับท่าน ทำได้สบายด้วย แหม่ลูกๆเนี่ยน่ารักจริงๆ <sighs> ก็นะครับท่าน mission ในเรื่องอันโหดแสนโหดก็ได้ผ่านไปอีกระดับหนึ่ง <coughs> อะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่สามารถนี่หรอก <laughs> ไปดูแบบเสียงกันนะ พูดให้เพราะๆก็ไม่ได้ เออ ก็โอเค อ่า ก็นาครั้งหน้าทำอะไรก็ ไม่รู้ <laughs> เจ้าตัวยังไม่รู้เลยนะครับท่าน อืม ก็มีนี่นะ โซเฟียเมมโมรี่นะ ก็คงไปหาหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม หาหนังสือก็ไปหากุญแจ ก็ประมาณนั้นเด้อครับเด้อ ก็ ต้องทำตรงนี้ก่อน แล้วถึงจะมีเนื้อเรื่องโผล่มาให้ทำอีกอะไรเงี้ย ก็ โอเคไว้ คลิปหน้า เจอกันนะครับท่าน